ดูมันเลื่อนช้าๆแป๊บนึงนะจ๊ะ
มันเลื่อนช้าๆแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอเค
อ่ะโอเค
ส่วนพิเศษนะคะก็จะมีตัวการันเพิ่มขึ้นมาตัวอย่างเช่น
ส่วนพิเศษนะคะก็จะมีตัวการันเพิ่มขึ้นมาตัวอย่างเช่น
สอเสือกับนอหนูอันนี้นะคะ
สอเสือกับนอน
แล้วก็
นะคะ แล้วก็
สระอะไร สระเอสระเอไม้เอก
สระ เอ ไม้เอก
ไม้เอกเป็นวรรณยุกต์ และส่วนพิเศษคือ
ไม้เอกเป็นวรรณยุกต์และส่วนพิเศษคือนี่ส่วนพิเศษคือตัวการัน
นี่ส่วนพิเศษคือตัวการัน ตัวการันนะคะ หอหีบการัน เสน่ห์ เสน่ห์สามารถ แจกลูกคำออกมาได้ก็คือจะมีพยัญชนะต้น
สามารถ
สอเสือกับนอหนู
คำออกมาได้ก็คือ
บวกด้วยสระเอ
พยัญชนะต้นสอเสือกับนอหนู
แล้วก็บวกด้วยไม้เอกนะคะ บวกด้วยตัวการันหอหีบการัน
แล้วก็บวกด้วยไม้เอก นะคะ บวกด้วยตัวการันหอหีบการัน
นะคะ จะได้เสน่ห์ ต่อไปตัวอย่างที่สอง
ต่อไปตัวอย่างที่สอง
พยัญชนะคือยอยักษ์
พยัญชนะคือยอยักษ์
สระเอาสระเอา
สระ สระอา
แล้วก็ตัวการันนะคะ ตัวการัน วอแหวนการัน อันนี้เยาไม่มีรูปวรรณยุกต์ในข้อนี้นะคะข้อนี้ไม่มีรูปวรรณยุกต์
นะ การัน วอแหวนการัน อันนี้เราไม่มีรูปวรรณยุกต์ในข้อนี้นะคะ
นะคะเราก็จะ
ข้อนี้ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเราก็จะ
แจก ลูกคำออกมาได้แบบนี้
แจก ลูกคำออกมาได้แบบนี้
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
โอเค
โอเค
ถ้าอย่างนั้นดูข้อที่4 ต่อนะคะข้อที่ 4
ถ้าอย่างนั้น ข้อที่สี่ต่อนะคะ ข้อที่สี่
มีกี่ส่วนคะอันนี้เยอะแยะเลย
ส่วนค่านี้เยอะแยะ
มีกี่ส่วนลูก
ห้าส่วนค่ะ
เลย มีกี่ส่วน
มี5ส่วนนะคะ มี5ส่วนเลย
มีห้าส่วนเลยนะคะ
นะคะ ประกอบไปด้วยพยัญชนะ
ประกอบไปด้วยพยัญชนะ
สระ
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 วรรณยุกต์
วรรณ
วรรณยุกต์
ตัวสะกด
ตัวสะกด
แล้วก็ตัวการันโอ้โห
ตัวการัน
เพียบเลยนะคะ มาเต็มเลยนะคะ ข้อนี้มาเต็มนะคะ
นะคะข้อนี้มาเต็ม
ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น
ข้อที่1คำว่าแพทย์
ข้อที่หนึ่งคำว่าแพทย์
พอพานเป็นสระ
พอพานเป็นสระ
สระ เอ้ย พอพานเป็นพยัญชนะขอโทษทีค่ะพอพานเป็นพยัญชนะ
พอพานเป็นพยัญชนะขอโทษทีค่ะพอพานเป็นพยัญชนะ
สระแอคือสระ
สระแอคือสระ
ทอทหารคือ ทอทหารคืออะไร
คืออะไร
ฮะ
นะ
สะกด
ตัวสะกด ยอยักษ์คือ ยอยักษ์การันคือ ตัวการัน
รันค่ะ
มีวรรณยุกต์ไหม มีวรรณยุกต์ไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวรรณยุกต์ข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนรูปวรรณยุกต์ลงไป เพราะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง สอเสือคือพยัญชนะนะคะสระอี งองู หอหีบการันไม่มีวรรณยุกต์แต่มีเสียง วรรณยุกต์นะคะ แต่วันนี้เราเอาเรื่องรูปก่อนนะคะการผสมอักษรที่นักเรียนมองเห็นก่อนนักเรียนจะได้ไม่งง หน้านี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคลองไปทำแบบฝึกหัดกันเอาไหม มาทำด้วยกันมาทำด้วยกัน หน้า29ข้างๆกันนะคะหน้า29แบบฝึกหัดหน้า29ดินสอพร้อมไหมคะดินสอ
พร้อมค่ะ
โอเคข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งใครตอบได้ ข้อที่หนึ่งใครตอบได้ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเนี่ยอ๋อเดี๋ยวครูอธิบายก่อนหน้านี้เนี่ยเขาให้นักเรียนเขียนแจกลูกคำ นะคะก็คือแจกเป็นส่วนๆแบบเมื่อกี้ที่เราดูกันนะคะแล้วก็ บอกด้วยว่ามีกี่ส่วน มีกี่ส่วนมีตารางให้นักเรียน2ช่องนะคะมีตารางให้2ช่องช่องที่1เขียนแจกลูกคำช่องที่2ให้ตอบว่ามีกี่ส่วน ที่เราเรียนมา มี3ส่วน4ส่วน4ส่วนพิเศษแล้วก็5ส่วน ทีนี้การตอบของนักเรียนก็จะมีแค่3ส่วน4ส่วนแล้วก็5ส่วนมีแค่3คำตอบนะคะให้นักเรียนตอบลงไปในแต่ละข้อนะคะตอบง่ายๆแค่3ส่วน4ส่วนหรือ5ส่วน มาดูข้อที่1ข้อที่1เขียนแจกลูกคำอันนี้อ่านว่าอะไรข้อที่1อ่านว่าอะไรคะ
เรียก
ข้อที่1อ่านว่าอะไร อ่านออกไหม
เลี่ยง
เกลี้ยง ข้อที่2ล่ะ
คึม
ขรึมข้อที่3
ขึม
เคราะห์ ข้อที่4ง่วงข้อที่5จริง
โต
เดี๋ยวเอา5ข้อก่อน5ข้อก่อนข้อที่1เกลี้ยง ส่วนแรกคืออะไรส่วนแรกประกอบไปด้วยส่วนที่1คืออะไรคะ
พยัญชนะ
พยัญชนะตัวอะไรคะ
ไก่
กอไก่กับลอลิงลูกมันเป็นการควบกล้ำนะคะ พยัญชนะ กอไก่กับลอลิงค่ะเขียนทั้งคู่เลย บวกด้วย
สระ
อะไร
เอีย
สระอะไรคะ
เอีย
สระเอีย สระนักเรียนเขียนอย่างนี้นะแล้วขีดตรงกลางหน่อยเดียวแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ สระเอีย เขียนพอเปล่า แล้วก็อะไรคะ
ตัวสะกด
อ้าวตัวสะกด งองูใช่ไหม
ใช่
แล้วก็วรรณยุกต์คือไม้ โท
โอ
แบบนี้ จำนวนส่วนผสมให้ตอบว่ากี่ส่วน
สี่ส่วน
4ส่วนเยี่ยมเลย4ส่วนนักเรียนก็เขียนอย่างนี้4ส่วน ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวต่อไปข้อที่2คำว่าขรึม พยัญชนะคือตัวอะไร
ขอไข่
ไข่
ครับ ไข่ ขอไข่รอเรือ
ขอไข่รอเรือ บวกด้วย สระอือบวกด้วย
มอม้า
มอม้า หมดยัง
แล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะได้กี่ส่วนคะ
ส่วน
ฮะ
สามส่วนค่ะ
ใช่หรือเปล่า
สี่ส่วนค่ะ
4ส่วนเพราะว่ามีเสียงอะไรคะ4ส่วนเพราะมีเสียงวรรณยุกต์ เนี่ยนักเรียนมันจะมียากนิดนึงตรงนี้นะคะคือถ้ามันมีเสียงวรรณยุกต์อ่ะ ก็จะกลายเป็น4ส่วนด้วย เอ้ยไม่ใช่มันมีตัวสะกดด้วยนะคะ ข้อที่2ก็จะได้4ส่วน ก็คือขออือ มอขึม จริงถ้าเรา แบบ นึกถึงเป็นแค่รูปเฉยๆอะที่นักเรียนเห็นนะมันจะไม่มี ไม้จัตวาค่ะนักเรียน แต่พอเสียงอะแล้วเราหลับตาแล้วเราฟังเสียงอะขอไข่อะมันจะเหมือนมีไม้จัตวาอยู่อะค่ะเข้าใจปะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นบางคน
ได้เวลาเขียนยังไงคะ
เนี่ยค่ะเห็นที่คุณครูเขียนไหมข้อ2อะ
เห็นครับ
อันแหละเราก็จะเป็น4ส่วนก็คือมันมีวรรณยุกต์แต่มันไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มันมีเสียงวรรณยุกต์คล้ายๆกับข้อที่4ที่นักเรียนดูเมื่อกี้ในหน้าข้างๆข้อที่4ที่ว่าเป็น5ส่วน5ส่วน เห็นปะ5ส่วนนักเรียนสังเกตดู แพทย์ ทอแอเมื่อกี้ค่ะเนี่ย พอแอทอแล้วก็ยอยักษ์การันถ้านักเรียนนับจำนวนที่มันบวกมันจะมีแค่4ตัวเห็นไหม มันจะมีแค่4ตัว แต่จริงๆแล้วมันมีกี่ส่วน5ส่วนเพราะมันไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มันมีเสียงวรรณยุกต์อยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ เหมือนข้อนี้คำว่าขรึมอะ ขออึมอ คึม มันไม่ได้ออกว่าขึมซะทีเดียวอะมันก็คึมคึมอยู่อย่างเงี้ย พอมันเหมือนมีเสียงวรรณยุกต์ไม้จัตวาขึ้นมามันก็จะกลายเป็นขรึมแบบนี้ค่ะ ภาษาไทยมันจะยากนิดนึงตรงนี้ที่มันจะมีทั้งรูปทั้งเสียง เดี๋ยวเราลองทำไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆเข้าใจไปนะคะ ต่อไปข้อที่3ก่อนละกันเดี๋ยวลองทำดูเรื่อยๆก่อนเราก็จะเจอปัญหาหรือว่าเจอโจทย์แปลกๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาทำความเข้าใจกันนะคะต่อไปข้อที่3คำว่า เคราะห์
เพราะ
เคราะห์เคราะห์ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรคะ
คอควายรอเรือครับ
คอควายและรอเรือด้วยมากัน2ตัวนะคะคอควายรอเรือบวก สระ สระอ มีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มี แล้วมีอะไรคะ ว่ามีตัวการันหอหีบการันอันนี้ก็คือข้อเมื่อกี้เลยเขาเรียกว่าอะไร สี่ส่วน พิเศษใช่ไหม
สี่ส่วนพิเศษ
นี่ไงเมื่อกี้ที่เราเรียนกันอะเนี่ยที่ยกตัวอย่างแมปเนี่ย เนี่ย
สี่ส่วน
ได้ไหมลูก
ได้
ใครไม่ทันมั่ง โอเค ข้อที่4เอาบอกมาเลยข้อที่4อะไรบวกกัน
งองูบวกสระอัวบวกงองูบวกไม้เอก
โอ้โหเก่งเลยข้อนี้เก่งนะคะ กี่ส่วนคะ อันนี้ไม่มี อะไรแปลกปลอม
อะไรแปลกปลอม
ง่ายๆมองเห็นเลย อันนี้กี่ส่วนคะ
เลยอันนี้กี่ส่วนคะ
สี่ส่วนครับ
4 ส่วนค่ะ ใส่เลย 4 ส่วน
สี่ส่วน
ต่อไปข้อที่5
ข้อที่ห้า
จริงจริง
จอจาน รอเรือ บวกด้วย
บวกด้วย
สระอี
สระอี บวกด้วย
บวกงองู
งองู มีกี่ส่วนคะ
ส่วนคะ
สามส่วน
ต่อไปข้อที่6โจทย์ โจทย์ จอจานใช่ไหม
โอจานสระโอ
สระโอ มีอะไรอีกคะ
ยอยักษ์การัน
ทอทหาร ยอยักษ์การัน
ยการัน
มีกี่ส่วน
สี่ส่วนครับ
มีทั้งหมด5ส่วน 5ส่วน เพราะว่าอะไร เอานิ้วขึ้นมา5นิ้ว เอานิ้วขึ้นมานะคะ อักษร5เสียง
อาเซ
โจด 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 มันเป็นเสียงไม้อะไรคะ
ใครพูดคะมีสี่ส่วน
โจด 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 มันเป็นเสียงไม้เอก พอมันเป็นเสียงไม้เอก มันจึงกลายเป็นการมีเสียงวรรณยุกต์ แต่ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มันก็จะกลายเป็น5ส่วนแบบนี้นักเรียน
แบบนี้นักเรียน
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะ
เข้า
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องแจกลูกคำแล้ว
ใจ
ผันวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ใช้นิ้วซ้ายทั้ง5นิ้วนะคะ ผันวรรณยุกต์ไปด้วย ถ้าเป็นคำแบบนี้นักเรียนก็จะต้องผันวรรณยุกต์ โจโจดโจโจโจด พอฟังแล้วโจดเนี่ยก็คือเสียงไม้เอก
เสียงไม่เอก
แต่ไม่ได้เขียน
แต่ไม่ได้เขียน
นะคะ นี่แหละก็คือความยากของเล่มนี้ ครูก็เลยอยากสอนแบบสอนคุยกันอย่างนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะ
นะคะ
ข้อที่7ทำได้ไหม ข้อที่7
มันก็เลยให้
ได้ครับ
ข้อที่7พยัญชนะคือตัวอะไรคะ
ค่ะ
ฉอชิงกับลอลิง บวกด้วย
บวก
สระอะไรลูก
บวกงองู งองูค่ะ
อันนี้เป็นอักษรนำนะคะฉอชิงลอลิงนะคะ ฉลองชอลอเนี่ยอสระอ บวกสระอนะคะ แล้วก็ตัวสะกดคืององู มีกี่ส่วน
สี่ส่วน
เก่งมากเพราะว่าเป็นเสียงไม้จัตวา ต่อไปข้อที่8เชื่อม
เยี่ยม
เชื่อม แจกลูกคำยังไงชอ
ช้างวัวสระเอื้อ
ชอบวกสระเอือ
บวกมอม้าบวกไม้เอกค่ะ
ทันไหมคะคนอื่นทันไหม อันนี้ก็จะไม่ยากเพราะว่ามีไม้เอกมาให้นักเรียนเนี่ยถ้ามันมีไม้เอกไม้โทโผล่ขึ้นมานักเรียนก็จะนับง่ายว่ามันมี4ส่วนเลยแบบนี้อันนี้ก็จะง่ายหน่อย นะคะบางข้อก็จะยากหน่อยบางข้อก็จะง่ายหน่อย ข้อที่9ข้อที่9ค่ะ อ่านว่าอะไร เซียนอ่านว่าเซียน
ตอโซ่ ซอโซ่บวกสระเอียนอหนู เอีย
มีกี่ส่วนคะ
สามส่วนค่ะ
นักเรียนมันมีตัวสะกดนะ หันไปดูหน้าข้างๆเร็วมีตัวสะกดกี่ส่วน
สี่ส่วนค่ะ
สี่ส่วนค่ะมันมีตัวสะกดค่ะสี่ส่วน ต่อไปข้อที่10อ่านว่าอะไร
ฐาน
ฐานถอ บวกสระอา บวก นอหนู ถออานอ ฐาน ทีนี้เราสังเกตเห็นอะไร นะคะ สังเกตเห็นว่ามันมีตัวสะกด ตัวสะกดคือมีกี่ส่วน
สี่ส่วน
ใช่ค่ะนักเรียนก็จะต้องตอบว่ามันมี4 ส่วน
สี่ส่วน
อ้าวทีนี้ขอย้อนกลับไปดูข้อ5เมื่อกี้ที่นักเรียนตอบคุณครูไว้ว่ามี3ส่วน จออีงอจริงมันมีตัวสะกดแปลว่าข้อนี้จะต้องเป็นกี่ส่วน
ส่วน
ใช่ค่ะข้อนี้ไม่ใช่3ส่วนนะคะข้อนี้ก็จะเป็น4ส่วน งงไหมลูก
ไม่ค่อยงงเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยงงเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> อาจจะมีงงบ้างนิดหน่อยนะถ้าตอบแบบนี้ ต่อไปข้อ11เดี๋ยวครูบุ๋มทำถึงข้อ15แล้วก็ให้นักเรียนไปทำเองด้านขวามือข้อ16ถึง30แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันเอาไหม จะได้ทำเองด้วยนะคะเดี๋ยวข้อ11เอาไหนดูข้อ11สิ
เดียว
ดอเด็กก่อนดอ ดออะไรดอเอียหรือดอเอียวมีสระเอียวไหม
เดียวไม่
สระเอียวไม่มีนะคะดอเอียดอเอีย วอ เดียว
บวก
ไม้จัตวา
ไม้
เดียว
จัตวา
แบบนี้ง่ายไหมถ้าแบบนี้ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
แบบนี้ง่าย เพราะว่ามีแค่ สี่ส่วน พยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวสะกดครบแบบนี้จะง่ายสำหรับนักเรียนก็คือมองเห็นง่าย ต่อไปข้อ12คำว่าเตรียม เตรียมค่ะ ตอเต่ารอเรือ
ตอเต่ารอ
บวกด้วยสระ
บวกสระเอีย
สระเอีย
บวกมอม้า
บวกมอม้าเอามีกี่ส่วน
สี่ส่วน
สี่ส่วนเพราะอะไรคะสังเกตง่ายๆเพราะอะไร มีตัวสะกดอ้าวเห็นไหมบอกแล้วทำเยอะๆแล้วก็จะเข้าใจนะคะพอทำเยอะๆแล้วก็จะเข้าใจทำแรกๆก็จะเครียดหน่อยว่ามันคืออะไรนะคะต่อไปข้อ13คำว่าถิ่น
คำว่าถิ่น
ถิ่น
ถิ่น
พยัญชนะคือตัว
พยัญชนะคือตัว
ทอถุง
ถอถุง ถอถุง
ถอถุง
สระ
สระ
บัวสระอ
สีระอีบวก
สระอีบวก
บวกนอหนู
นอหนูเป็นตัวสะกดและบวกวรรณยุกต์คือไม้เอก
นอหนูเป็นตัวสะกดและบวกวรรณยุกต์คือไม้เอก
มีทั้งหมด
ทั้งหมด
ส่วนค่ะ
ค่ะ
ส่วนครับส่วนค่ะ
มีทั้งหมด4ส่วนค่ะ ต่อไปข้อ14อันนี้อ่านว่าอะไรอ่านออกปะ
อ่านว่าอะไรอ่านออกปะ
ภาวะ
โอ้เก่งเก่งถวัน
โอเก่งเก่งถวัน
ถวัน
ถวัน
อ้าวพยัญชนะต้นคือ
พยัญชนะต้นคือ
ถอถุงกับวอแหวน
ทอถุงกับวอ
สระอะไรคะ
สระอะไรคะ
แหวน สระอา สระอา
ถ้าเป็นไม้หันอากาศแบบนี้คือสระอา
ถ้าเป็นไม้หันอากาศแบบนี้คือสระอา
บวกลอลิง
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 บวกยอยักษ์
บวก ยอ
ยักษ์การัน
ยักษ์การัน
บวกยอยักษ์การัน
บวกยอยักษ์การัน
อันนี้มีกี่ส่วน
อันนี้มีกี่ส่วน
สี่ส่วน
ค่ะ
ห้าส่วนค่ะ
5 ส่วนค่ะ
ห้าส่วน
มีมาเต็มครบขนาดนี้นะคะเพราะว่ามีตัวสะกดด้วย
ด้วย
นะคะลอลิงเป็นตัวสะกดด้วยเนี่ยคือ5 ส่วน
เป็นตัวสะกดด้วย ห้าส่วน
แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็น4 ส่วนพิเศษ
แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นสี่ส่วนพิเศษ
นะคะ
นะคะ
อย่าลืมหน้าด้านซ้ายที่เราเรียนกันเมื่อกี้เขาก็จะสรุปมาให้นักเรียนแล้ว
อย่าลืมหน้าด้านซ้ายที่เราเรียนกันเมื่อกี้ ก็จะสรุปมาให้นักเรียนแล้ว
ข้อ 15คำว่า
ข้อ 15คำว่า
อ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไร
คน
ทนหรือทน
หรือทน
ทน
ทน
ทอโอนอทน
ทน
อ้าวเขียน
เขียน
ทอ
ทอ
โอ
โอ
นอ
นอ
ทนแล้วก็ตอเต่าการัน
แล้วก็ตอเต่าการัน
กี่ส่วน
กี่ส่วน
สี่ส่วนค่ะ
ตัวที่วิเศษกับพิเศษ
กี่ส่วน
กี่ส่วน
ส่วนพิเศษค่ะ
นี่อะไร
นี่อะไร
ส่วน
นี่อะไร
ใช่
นี่อะไร
นี่อะไร
มีตัวสะกดแล้วก็มีตัวกา
ห้าส่วน
ส่
รันกี่ส่วนคะ
ห้าส่วนค่ะ
5 ส่วนค่ะ
ส่วนค่ะ
ถ้ามีตัวสะกดด้วยแล้วก็มีตัวการันด้วยก็จะเป็น5ส่วน
5ส่วน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่ถ้า
แต่ถ้า
ไม่มีตัวสะกดแต่มีตัวการันจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ
ไม่มีตัวสะกด มีตัวการันจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ
สี่ส่วนพิเศษ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง 4ส่วนพิเศษก็คือ
ส่วนพิเศษก็คือ
ไม่มี
ไม่มี
ตัวสะกดแต่มีตัวการัน
ตัวสะกดแต่มีตัวการัน
ทำได้ไหมลูก
ทำได้ไหมลูก
ค่ะ
อีก15ข้อทำเองได้ไหมคิดว่า
อีก15 ข้อทำเองได้ไหมคิดว่า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนไปทำเองนะคะ
อย่างนั้นเดี๋ยวครูก็ ให้นักเรียนไปทำเองนะคะ
เก่งมากเลยนี่เรียนเต็มชั่วโมงเลยเนี่ย
เต็มชั่วโมง
เดี๋ยวครูบุ๋มจะต้องไปสอนพี่ป .5 ต่อ
เดี๋ยวครูบุ๋มจะต้องไปสอนพี่ป .5 ต่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้นักเรียนไปทำเองต่อนะคะข้อ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้นักเรียนไปทำเอง ต่อ
ที่16จนถึง 30 ได้ไหม
ที่16จนถึง 30ได้ไหม
และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเฉลยกันอีกทีก็ได้ทำไปเรื่อยๆช้าๆ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเฉลยกัน ก็ได้
ไม่รีบเพราะว่ามันจะยากนิดนึงนะคะ
ช้าๆ เพราะว่ามันจะยากนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาเฉลยอีก
พรุ่งนี้ครูมาเฉลยอีก
15 ข้อดีกว่า
15ข้อดีกว่า
ก่อนที่จะเรียนเรื่องอื่น
ก่อนที่จะเรียนเรื่องอื่น
เอาไหม
เอาไหม
เอาค่ะ
ค่ะ เรียน